ก่อนฟังข่าวที่น่าสนใจฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อพี่ๆจะได้ไม่พลาดข่าวที่น่าสนใจจากช่องคริปโตเทสของเรา ถ้ากดแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ Tezos XTZ คืออะไร Tezos เป็นเครือข่ายบล็อกเชนที่อิงจากสัญญาอัจฉริยะ ในลักษณะที่ไม่ต่างจาก Ethereum มากนักอย่างไรก็ตามมีความแตกต่างอย่างมาก Tezos ตั้งเป้าที่จะนำเสนอโครงสร้างพื้นฐานที่ล้ำหน้ากว่า ซึ่งหมายความว่ามันสามารถพัฒนาและปรับปรุงได้ตลอดเวลาโดยที่ไม่เคยมีอันตรายจาก hard fork นี่คือสิ่งที่ทั้งบิตคอยน์และ Ethereum ได้รับความเดือดร้อนตั้งแต่ถูกสร้างขึ้น ผู้ที่ถือครอง XTZ สามารถโหวตข้อเสนอสำหรับการอัปเกรดโปรโตคอลที่นักพัฒนา Tezos เสนอให้ ต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการนี้ตรวจสอบการดำน้ำลึกของเรา Tezos แพลตฟอร์ม Open Source นี้เรียกตัวเองว่า ปลอดภัยอัปเกรดได้และสร้างมาเพื่อใช้งานได้ยาวนาน และกล่าวว่าภาษาสัญญาอัจฉริยะนั้นให้ความแม่นยำที่จำเป็นสำหรับกรณีการใช้งานที่มีมูลค่าสูง ตามแนวทางของ Tezos แนวทางดังกล่าวหมายความว่ามันสามารถพิสูจน์ได้ในอนาคตและจะคงความล้ำสมัยต่อไปในอนาคต ซึ่งหมายความว่ามันสามารถยอมรับการพัฒนาในเทคโนโลยีบล็อกเชน เทคโนโลยีที่สนับสนุน Tezos ได้รับการเสนอครั้งแรกในเอกสาร white paper ที่เผยแพร่ในเดือนกันยายน 2014 หลังจากเกิดความล่าช้าหลายครั้ง Mainnet ของ Tezos ก็เปิดตัวในอีก 4 ปีต่อมา ใครคือผู้ก่อตั้ง Tezos อาเธอร์ เบรดแมนเป็นคนที่เขียนกระดาษสีขาวของ Tezos และเพื่อเป็นการยกย่องซาโตชิ นากาโมโตะเขาจึงเขียนผลงานของเขาภายใต้นามปากกา LM Goodman เขาแย้งว่าความล้มเหลวที่ใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งของบิตคอยน์คือการขาดกระบวนการกำกับดูแลที่เชิญการมีส่วนร่วมจากชุมชนที่ใช้เครือข่าย ตลอดจนข้อเท็จจริงที่ว่าโทเค็นใหม่ไม่สามารถออกผ่านบล็อกเชนนี้ได้ เขาและแคทลีนภรรยาของเขาก่อตั้งบริษัทสตาร์ทอัพชื่อ Dynamic Ledger Solution ซึ่งได้รับมอบหมายให้เขียนโค้ดที่จะสนับสนุนโปรโตคอล Tezos บริษัทนี้ถูกซื้อโดยมูลนิธิ Tezos ในเวลาต่อมาเพื่อให้แน่ใจว่าบริษัทเป็นเจ้าของสิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญาที่เกี่ยวข้องกับเครือข่าย อะไรทำให้ Tezos ไม่เหมือนใคร แม้ว่าการปักหลักจะเป็นเรื่องปกติในบล็อกเชน แต่ Tezos ก็มีกระบวนการที่ไม่เหมือนใคร ผู้เข้าร่วมสามารถมีส่วนร่วมในการกำกับดูแลเครือข่ายผ่าน การอบ ซึ่งพวกเขาเดิมพัน 8,000 XTZ อย่างมีประสิทธิภาพสิ่งนี้สร้างแรงจูงใจทางการเงินให้ดำเนินการอย่างตรงไปตรงมา คนทำขนมปังจะได้รับมอบหมายให้ลงคะแนนในการเปลี่ยนแปลงที่เสนอให้กับรหัสของบล็อกเชนในขั้นตอน 4 ขั้นตอนซึ่งใช้เวลาประมาณ 23 วันข้อเสนอที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้เข้าร่วมส่วนใหญ่จะดำเนินการบนเครือข่ายทดสอบเป็นเวลา 48 ชั่วโมงและจะดำเนินการอย่างเต็มที่หากได้รับการสนับสนุนจากข้อเสนอสุดพิเศษ เตโซยังมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเนื่องจากธุรกิจที่มีชื่อเสียงได้เริ่มต้นใช้งานเตโซในเดือนกันยายน 2020 มีการประกาศว่าโซเชียเจเนราลยักษ์ใหญ่ด้านการธนาคารของฝรั่งเศสวางแผนที่จะใช้บล็อกเชนนี้เพื่อทดลองกับสกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลาง การแลกเปลี่ยนคริปโตเคอเรนซีขนาดใหญ่เช่น Binance และ Coinbase ได้เปิดตัวการสนับสนุนการปักหลักเตโซซึ่งหมายความว่าผู้ใช้สามารถรับรางวัลตาม XTZ ที่พวกเขาถืออยู่นี่ไม่ใช่คุณลักษณะที่เห็นได้ทั่วไปในสินทรัพย์ดิจิทัลมากเกินไปมีเหรียญเตโซ XTZ หมุนเวียนอยู่กี่เหรียญ ข้อมูลของเราแสดงให้เห็นว่า 743,862,304 XTZ มีการหมุนเวียนในขณะที่เขียน การขายโทเค็นสำหรับเตโซถูกระงับในเดือนกรกฎาคม 2017 และในช่วง ICO นี้มีการระดมทุนทั้งหมด 65,681 BTC และ 361,122 ETH ในขณะนั้นมีมูลค่า 232 ล้านเหรียญสหรัฐซึ่งเป็นหนึ่งในการเสนอเหรียญเริ่มต้นที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ในขณะที่ 80% ขององค์การจัดหาเริ่มต้นนี้ตกเป็นของนักลงทุน 20% ถูกแบ่งเท่าๆกันระหว่าง Tezos Foundation และ Dynamic Ledger Solution การเปิดตัว Mainnet นั้นล่าช้าเนื่องจากการฟ้องร้องหลายครั้งจากนักลงทุนที่ไม่พอใจ ซึ่งอ้างว่า XTZ เป็นหลักทรัพย์ที่ไม่ได้จดทะเบียน เครือข่ายเตโซมีความปลอดภัยอย่างไร เช่นเดียวกับบล็อกเชนอื่นๆ เตโซใช้กลไกฉันทามติเพื่อพิสูจน์การมีส่วนได้เสีย ทุกคนสามารถเป็นผู้ตรวจสอบความถูกต้องและช่วยให้เครือข่ายทำงานได้อย่างราบรื่นโดยการฝากเงินประกัน เพื่อจูงใจพฤติกรรมที่ซื่อสัตย์ มีการมอบรางวัลให้กับผู้ที่ทำงานเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของบล็อกเชน และผู้ที่กระทำการอย่างไม่ซื่อสัตย์เสี่ยงต่อการสูญเสียเงินเดิมพันทั้งหมด คุณสามารถซื้อเตโซ XTZ ได้ที่ไหน XTZ หรือที่เรียกสั้นๆว่า เทส สามารถซื้อได้จากการแลกเปลี่ยนหลักๆส่วนใหญ่ รวมถึง Binance Coinbase และอื่นๆ คู่ซื้อขายรวม XTZ เข้ากับสกุลเงินคำสั่งเช่นเดียวกับสกุลเงินดิจิทัลอื่นๆ เช่น Bitcoin ร่วมสนับสนุนช่องคริปโตเทสของเราผ่านทาง True Wallet และพร้อมเพย์ได้แล้ววันนี้ ขอบคุณที่กดติดตาม คริปโตเทส